ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆที่รักในการตกปลาทุกๆท่านนะครับนานมากเลยครับที่ผมไม่ได้ทำคลิปลงช่องนะครับนาๆหลายท่านคงคิดว่าเอ๊ะเจ้าของช่องเนี่ยมันไปไหนครับยังไม่ไปไหนนะนะครับหาเวลาทำคลิปลงช่องไม่ได้เฉยๆนะครับ ทั้งๆที่ผมเนี่ยตั้งใจไว้เป็นอย่างดิบอย่างดีเลยว่าไอ้ช่วงปิดเทอมเนี่ยผมจะต้องไปตกปลาแล้วก็ทำคลิป ลงช่องให้ถี่ขึ้นแต่มันก็ไม่เป็นดังที่คิดที่หวังไว้เลยครับเพราะว่าช่วงปิดเทอมเนี่ยก็มีงานทำบ้านของตัวเองครับไม่ว่าจะเป็นงานถมดิน งานต่อประปางานทำบันไดหลังบ้านนะครับงานช่างที่เราพอจะทำได้เนี่ยเราก็ประหยัดตังค์เราไปเราก็ทำเองนะครับ หลังจากนั้นก็ยาวมาจนถึงเปิดเทอมเลยแหละครับเปิดเทอมก็อุทิศเวลาทุกสิ่งทุกอย่างให้กับงานหลักงานในหน้าที่นะครับไม่ว่าจะเป็นงานสอนหนังสือ งานอาคารสถานที่ งานที่แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันหรืองานสร้างสรรค์อะไรต่างๆก็ อะไรที่พอทำได้เราก็ทำไปนะครับประกอบกับว่าช่วงนี้ลูกสาวก็ติดผมแจเลยครับไปไหนก็ไปด้วยตลอดครับ ก็เลยอยากมีเวลาตรงนี้ให้กับลูกสาวเยอะๆครับ ก็เลยใช้เวลาที่พอจะว่างบ้างในกิจกรรมในงานหลักเนี่ยอยู่กับลูกสาวโดยตลอดเลยละครับสุดท้ายแล้วเนี่ยจนถึงณตอนนี้ที่ผมทำคลิปเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปตกปลาอยู่ดีครับ ก็เลยเออเรามีความคิดหนึ่งก็คือผมซื้ออุปกรณ์ตัวหนึ่งมาครับ ก็เลยว่าอยากจะมาทดสอบดูว่าไอ้อุปกรณ์ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันใช้งานได้จริงไหมครับเดี๋ยวเราติดตามรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ และนี่ครับคือสิ่งที่ผมซื้อมามันคือกรรไกรตัดสาย PE ของ Rapala นะครับ ทำใจอยู่นานครับกว่าจะซื้อได้ราคามันนี่ไม่ธรรมดาเลยครับ ตัดใจซื้อจริงๆเลยครับงานนี้ ก่อนที่เราจะไปทดลอง Rapala เนี่ยเราใช้กรรไกรธรรมดาลองตัดดูก่อนนะครับ สาย PE ที่ใช้วันนี้ก็เป็นสาย PE ของโทมาน่าครับ ถักแปดนะครับเป็น PE สาม สภาพการตัดก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับถ้าใช้กรรไกรธรรมดาครับ แต่กรรไกรธรรมดาเนี่ยไม่ใช่ว่ามันจะตัดไม่ได้เลยครับตัดได้เหมือนกันครับแต่ว่าเราต้องรู้วิธีตัดก็คือการตัดแบบนี้นะครับ เพียงแต่ว่าวิธีการตัดแบบนี้เนี่ยบางจังหวะมันไม่ค่อยจะสะดวกเท่านั้นแหละครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกับเจ้า Rapala ของเรากันครับ โหไม่น่าเชื่อนะนะครับ ทีแรกผมหวั่นใจอยู่ว่ามันจะตัดได้ดีจริงหรือเปล่าครับ เพราะว่าสาย PE นี่มันเหนียวมากๆเลย แต่เจ้า Rapala ของเราตัวนี้มันทำงานได้ดีมากๆ ตัดได้ขาด ตัดได้สะดวกจริงๆเลยครับ เราลองกับเส้นที่ใหญ่ขึ้นเป็น PE สิบสอง ดูบ้างนะครับ ว่ามันจะตัดได้ง่ายเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าครับ ไม่เหลือนะครับ ทำงานได้ยอดเยี่ยมจริงๆเลยครับ แบบนี้ค่อยสมกับราคาค่าตัวหน่อยครับ ใช้อย่างถูกวิธี เราก็จะมีของดีๆไว้ใช้กับเรานานๆครับ สิ่งที่ทำให้เจ้า Rapala ตัวนี้เนี่ยตัดสาย PE ได้ขาดอย่างง่ายดายเนี่ย ผมว่าความลับน่าจะมาจากฟันเลื่อยซี่เล็กๆ ตรงคมของมันนี่แหละครับ สำหรับเจ้า Rapala ตัวนี้เนี่ยในแง่ของความคุ้มค่าเนี่ย ผมว่ามันก็คุ้มค่าอยู่นะครับ เอ่อ เงินที่เราจ่ายไปเนี่ยมันค่อนข้างจะแพงหน่อย แต่ว่าก็ถือว่าเราได้ใช้ของดีครับ ได้ใช้ของที่มีคุณภาพ เรารักษาดีๆเนี่ยมันก็จะอยู่กับเราไปนานๆครับ บางทีเราซื้อของที่คุณภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย ใช้ไปไม่นานมันก็พังแล้วก็ซื้อใหม่อยู่เรื่อยๆ มันอาจจะแพงกว่าที่เราซื้อของดีทีเดียวเลยก็ได้นะครับ กราบขอบคุณนะครับสำหรับทุกๆกำลังใจที่มีให้กับช่องของผมมาโดยตลอด และก็ติดตามรับชมมาจนถึงตอนนี้ครับ นานมากที่เราไม่ได้เจอกันคลิปนี้ก็ทำให้ผมเนี่ยได้มาเจอกับนานาทุกท่านนะครับกราบขอบพระคุณมากๆครับ สวัสดีครับ